ชาดก 500 ชาติ สวัสดีค่ะ จากการสืบค้นข้อมูลคลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ ตักกบัณฑิตชาดก ชาดกว่าด้วย การข้องแวะกับกิเลสคือบ่อเกิดแห่งทุกข์ ตักกบัณฑิตชาดกบอกเล่าถึงเหตุแห่งความทุกข์อันเนื่องมาจากกิเลสลุ่มหลง ดังเรื่องราวในอดีตชาติ พระชาติหนึ่งของพระพุทธองค์บังเกิดขึ้นในที่พักสงฆ์ พระอารามเชตวัน กรุงสาวัตถี ภิกษุรูปหนึ่งเมื่อออกบิณฑบาตได้พบกับสตรีผู้เลอโฉมเข้าในเช้าวันหนึ่ง เนื่องจากภิกษุรูปนี้ยังมีพรรษาในเพศบรรพชิตไม่มากนัก ทำให้ไม่สามารถละกิเลสได้โดยเกิดความต้องจิตพิศมัยในความงามของสตรีนางนั้นเข้า วันคืนผ่านไป ความรักความลุ่มหลงยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น พระภิกษุหนุ่มเฝ้าแต่คิดถึงแม่นางผู้เลอโฉมจนมิอาจปฏิบัติกิจสงฆ์ได้ แม้นพระวิหารอันร่มเย็นไม่อาจทำให้จิตใจท่านเป็นสุขได้เลย เมื่อกิเลสเข้าครอบครองจิตใจ ความต้องการแสวงหาสัจธรรมก็ถูกทำลายลงไปด้วย ความทุกข์นั้นเผาใจจนภิกษุนั้นล้มป่วย ไม่อาจปฏิบัติกิจใดๆได้ เอาแต่นอนโทรมอยู่หลายวัน จนพระกัลยาณมิตรที่พบเห็นมิอาจทนนิ่งดูดายได้ พากันมานิมนต์ไปยังกุฏิที่ประทับของพระองค์ ปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ดีแน่ เราไปเฝ้าพระศาสดาให้ทรงช่วยเถิด นั่นน่ะสิท่าน อย่าได้มัวเมากับกิเลสอยู่เลย ความงามเป็นแค่ของภายนอก เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบก็ทรงตักเตือน ดูก่อนภิกษุ ธรรมดาเมื่อหญิงนั้นเป็นเหตุแห่งความทุกข์เช่นนี้ เหตุใดเธอยังปรารถนาอีกเล่า บัณฑิตในกาลก่อนก็เคยพบโทษจากหญิงไม่ดีมาแล้ว แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสชาดก ครั้งเสวยพระชาติเป็นฤๅษีนามว่าตักกะ ให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจดังนี้ นางงามผู้หนึ่งเกิดในตระกูลเศรษฐี สมบูรณ์พร้อมทั้งทรัพย์สมบัติและรูปสมบัติ ต่อหน้าบิดาเธอนั้น นุ่มนวลดั่งเทพธิดา น่ารักน่าทะนุถนอม แต่เมื่อลับสายตาผู้เป็นพ่อแล้ว เธอกลับกลายเป็นอีกคน ทั้งเจ้าอารมณ์ โกรธง่าย ซ้ำยังปากร้าย มือไว บ่าวไพร่ในบ้านล้วนถูกนางด่าว่าและทุบตีให้เจ็บปวดใจอยู่เสมอ วันหนึ่ง ที่ธิดาเศรษฐีและบริวารพากันไปเล่นน้ำในแม่น้ำคงคา ตั้งแต่บ่ายถึงจนกระทั่งเย็น จนขณะนั้นฝนได้ตั้งเค้าอย่างรวดเร็ว แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น อยู่ๆก็มีลมกระโชกแรง แม่น้ำคงคาบังเกิดเป็นคลื่นลูกใหญ่ พัดมาตรงที่ที่ธิดาเศรษฐีเล่นน้ำอยู่ คลื่นกระแทกกับร่างนางอย่างแรง จนนางทรงกายไม่ไหว พลัดจมลงไปกับสายน้ำ เมื่อน้ำทะลักล้นมาอย่างแรง ร่างของคุณหนูแสนสวยก็ถูกกระชากลอยหายไป เมื่อพายุสงบลง ธิดาเศรษฐีก็พบว่าได้พลัดมาถึงป่าเขาเสียแล้ว แม้นร่างกายจะอ่อนเพลียและเหน็ดเหนื่อยเพียงใด แต่นางก็สามารถพยุงกายชีวิตมาได้เป็นเวลาครึ่งคืน ตลอดเวลาที่ลอยอยู่ในน้ำ นางพยายามร้องให้คนช่วย แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงนางเลย จนกระทั่งนางลอยมาถึงหน้าศาลาวัดของฤๅษีหนุ่มตนหนึ่ง ก็เกิดโชคดีที่ฤๅษีได้ยินเสียงนาง จึงออกมาดู เมื่อเห็นหญิงลอยน้ำอยู่ด้วยอาการสิ้นเรี่ยวแรง จึงออกไปช่วย ฤาษีหนุ่มดึงคุณหนูรูปงามขึ้นสู่ฝั่ง ให้ชีวิตใหม่แก่เธออีกครั้ง ในตอนนั้นธิดาเศรษฐีดูน่าสงสาร เนื้อตัวเย็นเฉียบ ปากคอสั่นเพราะความหนาว ยื่นมือมาสิ ข้าจะลงไปช่วยดึงเจ้าขึ้นมาเอง ฉันหนาวเหลือเกิน เจ้าน่ะนอนที่ศาลานี่แล้วกันนะ ข้าจะไปนอนข้างนอก ขอบคุณมากท่านฤาษี ท่านช่างมีน้ำใจกับฉันยิ่งนัก ธิดาแสนสวยฟื้นตัวแข็งแรงด้วยที่พักและอาหารของฤาษีตั้งแต่วันแรก จนกระทั่งเช้าวันที่สาม นางก็ไม่มีทีท่าจะจากไป ฤาษีตนนี้ทนได้อย่างไรนะ เราอุตส่าห์พักอยู่ด้วยตั้งหลายวัน ยังทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อยู่อีก เราก็ออกจะสวย ดูสิ จะทนไปได้สักกี่น้ำ บุตรีใช้เสน่ห์มายาเข้าก่อกวนจนสุดท้ายบารมีที่บำเพ็ญมาขาด ฤาษีหนุ่มต้องพ่ายแพ้หลงรักนางชนิดห้ามใจไม่ไหว และแล้วทั้งสองก็อยู่กินอย่างสามีภรรยา ต่อมาอีกไม่นาน ธิดาเศรษฐีทนชีวิตที่แสนเงียบเหงาในป่าไม่ไหว ก็อ้อนวอนหนุ่มผู้เป็นสามีย้ายเข้าไปอยู่ในเขตเมือง ฤาษีหนุ่มกับเมียสาวก็พากันไปปลูกกระท่อมอยู่ที่ชายแดนแห่งหนึ่ง ฤาษีหนุ่มเปลี่ยนตัวเองจากนักบวชมาเป็นพ่อค้านมเปรี้ยว เมื่อว่างจากการทำงาน ก็ยังเอื้อเฟื้อต่อชาวบ้านด้วยการอบรมสั่งสอนให้ทุกคนรู้ผิดชอบชั่วดี อะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาปเป็นที่นับถือโดยทั่วไป ธิดาเศรษฐีกับฤาษีหนุ่มใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ต่อมาอีกไม่นานชะตาร้ายก็มาเยือน ครานั้นมีโจรป่าบุกเข้าไปปล้นหมู่บ้าน กวาดทรัพย์สมบัติของชาวบ้านไปมากมาย รวมทั้งฉุดธิดาของเศรษฐีไปด้วย เมื่อมาอยู่รังโจร ธิดาเศรษฐีได้รับการบำรุงบำเรอกับนายโจรอย่างดีจนติดใจ ไม่อยากกลับไปเป็นเมียของบัณฑิตอีก ธิดาเศรษฐีได้วางแผนให้คนส่งข่าวแก่ตักกบัณฑิตว่านางจำใจอยู่กับนายโจรในป่านี้ ทุกวัน ช่างเป็นไปด้วยความทุกข์ใจและแสนสาหัส ให้บัณฑิตรีบมาหามาพานางหนีไปด้วย เมื่อบัณฑิตได้ข่าวจากเมียสาวก็ลอบเข้าไปในรังโจรเพื่อพานางหนีในอุบายนี้ที่นางวางไว้ คนนำทางพาเขาไปซ่อนในยุ้งข้าวตามที่นัดไว้ ไม่ทันพลบค่ำ หญิงนางสารพัดพิษก็ไปบอกแก่นายโจรสามีใหม่ว่ามีศัตรูมาซ่อนตัวในยุ้งข้าว โจรป่าจับตัวตักกบัณฑิตไว้ เมื่อพบว่าไม่มีหอกดาบติดตัวจึงจับมัดไว้ แล้วผลัดเปลี่ยนกันเฆี่ยนตีก่อนจะฆ่าทิ้ง แม้นบัณฑิตจะเฆี่ยนตีมากเท่าใด ก็จะร้องออกมาแค่สี่คำจนน่าประหลาดใจ โกรธง่าย อกตัญญู ส่อเสียด คิดร้าย ตักกบัณฑิตเล่าให้นายโจรฟังตั้งแต่แรกพบกับเมียสาว และแผนการร้ายของนางที่ทำให้เขาต้องมาถูกพวกโจรจับไว้และเฆี่ยนตี นางคนนี้ช่างเลวจริงๆ ตักกบัณฑิตทั้งช่วยชีวิตทั้งเลี้ยงดูนาง นางยังคิดฆ่าได้ ต่อไปน่ะนางคงหาทางฆ่าเราได้เหมือนกัน คนอย่างนี้อยู่ต่อไปก็หนักแผ่นดิน นายโจรสามีใหม่ตัดสินใจกำจัดทิ้ง จึงวางแผนแสร้งไปพาเมียสาวมายังพรานทหาร มาสิจ๊ะเมียรัก ข้าจับศัตรูที่เจ้าได้แล้ว แล้วข้าจะผ่าอกมันให้เห็นกับตาเลย ฆ่าให้ตายเลยนะ ไม่งั้นน่ะมันจะกลับมาทำร้ายเราได้นะคะท่านพี่ ธิดาเศรษฐีไปจิกศีรษะดึงแขนตักกบัณฑิต ให้แหงนคอรอคมดาบของโจรสามีใหม่อย่างเหี้ยมโหด ทำไมเจ้าถึงทำกับเราได้ เจ้าลืมความรักของเราแล้วหรือ อย่าพูดมากนักเลย น่ารำคาญจริงๆเลย เอายังจะลงดาบแล้วนะเมียรัก เจ้าเองก็ยืนนิ่งๆไว้นะ จับให้ดีๆล่ะ วินาทีนั้นธิดาเศรษฐีผู้เลอโฉม ก็เจ็บแปลบเข้าที่เนินอกถึงหัวใจ แทนที่คมดาบจะผ่าร่างตักกบัณฑิต และลากคมลึกถึงก้อนหัวใจธิดาเศรษฐีผู้เลอโฉม ทำไมท่านพี่ฆ่าน้องทำไม คนชั่วอย่างเจ้ามันต้องตอบแทนด้วยความตาย ท่านทำร้ายนางทำไม ท่านบัณฑิต ข้าต้องขอขมาที่ข้าได้ล่วงเกินท่านไป ข้าให้อภัยท่าน ตักกบัณฑิตสอนหลักธรรมสำหรับปุถุชน ให้นายโจรฟังก่อนอำลาไปยังป่าใหญ่เพื่อบำเพ็ญเพียรเป็นฤาษีต่อจนสิ้นอายุขัย นายโจรนั้นเมื่อได้ฟังคำสั่งสอนตักกบัณฑิต จึงตามไปในป่าบวชเป็นฤาษีจนสำเร็จอภิญญาห้าสมาบัติแปด เมื่อพระพุทธองค์ตรัสชาดกนี้จบแล้ว ก็ทรงตรัสกับภิกษุที่หลงใหลกับรูปโฉมของนางงามจนลืมกิจสงฆ์ว่า คนไม่ดีมักโกรธง่าย อกตัญญู ส่อเสียด คอยแต่จะทำลาย ดูก่อนภิกษุ เธอจงประพฤติพรหมจรรย์เถิด จะไม่คลาดความสุขเป็นแน่ นายโจรกำเนิดเป็นพระอานนท์ ตักกบัณฑิตเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดก 500 ชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ